นะคะหรือว่าคุณ ก๊อฟวิริยา ลาภพรหมรัตนะนั่นเองนะคะรองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ IV Global ค่ะสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ทางคุณกระจงกระจังก็พูดถึงว่าโซนซื้ออยู่ที่ 1,330 กับ 1,350 โซนนี้นะฮะพี่ก๊อฟมองอย่างไรในช่วงตรงนี้ค่ะ
ค่ะ พี่ก็มองว่า ตลาดมันเป็นในทิศทางที่เราประเมินอยู่แล้วนะคะว่าคือภาพใหญ่ยังเป็น sideway down ทีนี้ในการที่เป็นภาพใหญ่เป็น sideway down เนี่ย SET Index เองเนี่ยมันมีการหลุดกรอบ 1,350 จุดมาเมื่อวานเนี้ยพอมันหลุดกรอบมาเนี่ยคือ downside มันถูกเปิดนะคะเมื่อ downside ถูกเปิดเนี่ยกรอบ low เดิมที่เคยทำไว้อะมันจะอยู่ที่ระดับ 1,330 ซึ่งมันก็มีแนวโน้มว่ามันจะมีโอกาสต่อการพักตัวลงมาหานะคะดังนั้นกรอบที่ระดับ 1,330 จุดเนี่ยมันเป็นจุดที่อาจจะมีการ rebound กลับได้ในระยะสั้นถ้าไม่มีปัจจัยลบอื่นเพิ่มเติมนะคะซึ่งก็หมายความว่าที่ระดับใกล้ๆ 1,330 อาจจะเป็นจุดซื้อบ้างบางส่วนแต่ว่าไม่เต็มจำนวนเนื่องจากว่าถ้ามันมีปัจจัยลบอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าหลังจากหลุดกรอบ 1,350 จุดอ่ะมันจะเป็นโอกาสต่อการที่เซ็ตมันจะเปิด downside ได้2ระดับคือระดับ 1,330 ซึ่งทำ low ไว้ในช่วงตั้งแต่ประมาณวันที่ 19 เมษายนนะคะแต่ว่าถ้าหลุด 1330 อีกระดับหนึ่งก็จะมี downside ไปที่ 1,300 อะค่ะดังนั้นที่ระดับ 1,300 ก็คือเราเป็น step ในเป็น step down เนาะแต่ในการที่เป็น step down เนี่ยการซื้อเพื่อหวังการ rebound กลับอาจจะเป็นระยะระยะไปแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการซื้อ ไม่ทำเยอะอะค่ะเนื่องจากว่าไอ้ตัวของตลาดเองเนี่ยมันยังขาดปัจจัยชี้นำเชิงบวกใหม่ ทีนี้ถามว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ตลาดเนี่ยมันมีลักษณะของการค่อยๆถอยตัวลงมา ถ้าไปพิจารณาจากปัจจัยภูมิภาคเนี่ยก็คือว่าความคาดหวังว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทอนตัวลงเรื่อยๆนะคะจากเดิมตั้งแต่ตอนต้นปีถูกคาดหวังมาตั้งแต่เดือน ต้นไตรมาสที่1มาไตรมาสที่2จนณปัจจุบันตอนนี้ไปเหลือแค่1ครั้งในช่วงไม่พฤศจิกากับธันวาแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยยาวนานกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้มันก็เลยทำให้ตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาเกิดการ rebound กลับ และด้วยปัจจัยของที่ bond yield เกิดการ rebound กลับเนี่ย มันก็ทำให้ตลาดเองเนี่ยที่มีลักษณะของการที่ตอบรับไปในเชิงที่เป็นทางด้านบวกเรื่องของความคาดหวังว่าถ้าดอกเบี้ยลง ภูมิภาคก็จะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้ยืดตัวเป็นเหมือนกันหมดอะค่ะรวมถึงกนง.ในบ้านเราด้วยซึ่งเมื่อวานเนี้ยทางด้านของ Goldman Sachs แล้วก็ Standard Chartered Bank อะมีการคาดการณ์การปรับลดดอกเบี้ยของกนง.บ้านเราเนี่ยยืดตัวออกไปโดย Goldman Sachs มองว่าจะยืดตัวไปถึงไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ปีหน้าเลยในขณะที่ Standard Chartered Bank เนี่ยถูกคาดหวังว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในบ้านเรากนง.เนี่ยจะไปเป็นเดือนธันวาก็คือเป็นปลายปีนี้เลยนะคะซึ่งภายใต้เหล่านี้มันก็เลยทำให้ตัวของตลาดเองยังขาดปัจจัย บวกใหม่ๆในขณะที่ปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของตลาดเนี่ยตอนนี้ ปัจจัยการเมืองยัง overhang อยู่หมายความว่าก็รออยู่แต่ว่ามันก็ไม่มีปัจจัยอะไรเชิงบวกมากนักยกเว้นตอนนี้หุ้นในรายกลุ่มอุตสาหกรรมที่พอจะได้อัตราปัจจัยเชิงบวกก็จะเป็นเรื่องของ ผลประกอบการนะคะทีนี้ผลประกอบการหลังจากที่เราผ่านไตรมาสที่1ดีกว่าคาดไปแล้วซึ่งในไตรมาส1ที่ดีกว่าคาดเนี่ยตลาดก็ไม่ฟื้นนะคะไม่เบรก 1,385 จุด ขึ้นไปแล้วแม้กระทั่ง outlook ของanalyst meeting ที่ไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นทางด้านบวกเยอะนะเป็นบวกกับเป็นกลางเยอะอะแต่ว่าตลาดก็ยังไม่เบรก 1,385 จุดขึ้นไปนั่นหมายความว่าบ้านเราก็ไปทางด้านอ่อนประกอบกับที่ตัวของดอลลาร์ที่มันถูกสะท้อนว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกจะคงดอกเบี้ยยาวนานเนี่ยมันก็เลยทำให้ดอลลาร์แข็งบาทอ่อนนะคะเมื่อบาทไปเทียบ US ดอลลาร์มันก็มีผลกระทบไปที่
ค่ะ
foreign fund flow อีกซึ่งมีการเร่งการขายอ่ะเพราะว่า foreign fund flow เองตั้งแต่ตอนกลางเดือนพฤษภาจริงเกือบๆจะเป็นซื้อสุทธิในเดือนพฤษภาแล้วนะ แต่ปรากฏว่าพอหลังจากสัปดาห์ที่แล้วมาถึงต่อเนื่องสัปดาห์นี้เนี่ยเร่งการขายจนกระทั่งตอนนี้พฤษภาคมเป็นการขาย 11,276 ล้านละแล้วก็year to date ก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะดังนั้นโดยรวมก็เลยทำให้ตลาดเองเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าอะไรปัจจัยที่กดดันมากกว่าที่จะเป็นปัจจัยที่ผลักให้เซ็ตไปทางด้านการ rebound ไกลๆอะค่ะดังนั้นกรอบแกว่งของเซ็ตยังเป็น
ค่ะ
sideway down เหมือนเดิมนะคะแต่ ในลักษณะของการที่ย่อตัวลงมามันยังไม่มีปัจจัยลบผลักทีเดียวดังนั้นที่ 1,330 จุดอาจเห็นการ rebound แต่ว่ากรอบการ rebound ก็จะได้ประมาณสัก 1,350 ไปถึงระดับประมาณ 1,375 จุดอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่า 1385 ทำไมให้น้ำหนักน้อยลงเพราะว่าในช่วงที่เรากำลังพยายามเบรกผ่าน 1,385 จุดให้ได้ไปภายใน3 วีคที่แล้วเนี่ย เราได้ปัจจัยบวกทั้งทางด้านผลประกอบการไตรมาส1ดีกว่าคาดอันที่2คือ outlook ของผลประกอบการไตรมาสต่อไปหรือครึ่งปีหลังเนี่ยไปทางด้านโทนบวกหรือโทนเป็นกลางนะคะอันที่3ตอนนั้นเนี่ยยังถูกคาดหวังว่าเฟดจะขึ้นจะลดดอกเบี้ยเร็วด้วยด้านที่4ก็คือว่าตัวของ foreign fund flow ช่วงนั้นก็ไปทางด้านบวกด้วย เซ็ตก็ยังไม่บวกขึ้นไปเกินกว่า 1,385 ค่ะดังนั้น ถ้าเราจะซื้อเราต้องซื้อจากจุดที่ห่างจาก 1,375 ลงไปอ่ะให้ไกลหน่อย ถึงจะคาดหวังการ rebound ก็มีกรอบใหญ่ๆอยู่สัก 1365 1375 โดยประมาณนะคะ ดังนั้นตรงไหนจุดที่มันไกลจาก 1365 1375 เนี่ยตอนนี้มันก็เห็นโลที่ 1330 ก็พอที่จะซื้อในระยะสั้นๆได้แต่ว่า ต้องเผื่อทางไว้หน่อยนึงว่าการ rebound ถ้ามันไม่ไกลเนี่ยเราก็จะได้ gap ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ก๊อฟอ่ะในมุมมองของตลาดแบบนี้แล้วหุ้นที่แนะนำไว้จะเป็นเช่นไรฮะ
คือในหุ้นที่เราแนะนำเนี่ยวันนี้ที่เราแนะนำไว้ทั้งหมด3บริษัทนะคะแต่ใน3บริษัทเนี้ยบางตัวก็เป็นตัวเดิมที่วนกลับมาแล้วกลับมาอีกเพราะว่า recommend ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมี recommend ที่ตั้งแต่ประมาณสัก2สัปดาห์เนี่ย เราจะวนไปที่ตัวที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะแล้วก็อาจจะได้ประโยชน์จากทางด้านของเขาเรียกว่าระดับราคาของ commodity ที่อ้างอิงเนี่ยไปทางด้านบวกดังนั้นโดยลักษณะเนี่ยก่อนหน้านั้นก็จะมีการ recommend STA และ recommend เกษตรยางพารานะคะ recommend ถุงมือยาง SCGP ที่สลับกันมารวมถึงเดินเรือด้วยอะค่ะทีนี้วันนี้ที่จะมี recommend ก็จะไปตัวอื่นที่เกี่ยวข้องกับยางเผอิญเมื่อวานนี้แนะนำเพิ่มเติมไปตัวที่ STA กับ T ตัวของเนอไปเมื่อวานนี้ค่ะ จริงๆ STA ก็เคยแนะนำในรายการของม่อนนะในวันที่ 16 พฤษภาคมอะค่ะ วันนั้นก็แนะนำตอนนั้นอยู่ที่
ใช่ใช่
18.20 นะคะคือจริงๆมันวนไปรอบๆอะวนไปเดี๋ยววนกลับหรือวนมาอะไรเงี้ยนะคะก็ตอนนี้ก็มาที่ตัวของทีรับทีนี้ตอนแรกทีรับที่ไม่ได้แนะนำเมื่อวานนี้เป็นเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อวานเป็นวันแรกนะที่แนะนำเรือ2ตัว ยางพารา2ตัวปกติจะแนะนำเลือกตัวเดียว <laughs> แต่ที่แนะนำอย่างนั้นเพราะว่าตลาดมันหาตัวเล่นยาก
ค่ะ
<laughs> ตัวเล่นหาแทบจะยากมากนะคะและทีนี้เนี่ยก็เลยมาแนะนำทีรับทีนี้แนะนำทีรับเหตุผลก็คือว่ามัน
ค่ะเออ ค่ะ
rebound กลับตามภาพรวมของกลุ่มอุตสาหกรรมยางพารานะคะแล้วก็ตัวของหุ้นเองเนี่ยมันยืนเหนือกรอบ 1.40 บาทขึ้นมาได้อะค่ะก็เลยคาดหวังว่ามันอาจจะมีการย่อตัวพักตัวมาระยะสั้นนะคะแต่ว่ามีกรอบก็จะอยู่ที่ระดับประมาณสักบาท45ตังค์ที่เป็นกรอบแนวรับนะคะมีบาท45กับบาท48ตังค์แล้วก็กรอบด้านบนหวังแค่ rebound ไม่ไกลนะคะก็คือประมาณบาท55ถึงบาท60แล้วก็อีกระดับคือบาท70ก็คือถ้ากรอบใหญ่ๆก็คือบาท48ไปถึงบาท70แล้วก็ stop เก็งกำไรก็คือถ้าต่ำกว่าบาท40ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะก็เป็นตัวที่1ส่วนตัวที่2ก็จะเป็นตัว True นะคะ ตัว True เนี่ย มันเป็นหุ้นในกลุ่มของ ICT ตัวเดียวที่สะท้อน ความคาดหมายในเชิงของการ trading อ่ะเป็นทางด้านบวกนะคะแล้วก็ เข้าใจว่าน่าจะมีประเด็นความคาดหมายเชิงผลประกอบการไตรมาสที่2น่าจะไปในทิศทางที่ฟื้นตัวดีกว่าในช่วงไตรมาสที่1นะคะก็เลยทำให้ True เนี่ยยังคงสะท้อนภาพความแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับ SET Index ถ้าเทียบกับหุ้นในกลุ่มเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Advance หรือเป็นตัวอื่นในกลุ่มนะคะก็ดังนั้นเลยก็มียังปรับตัวไปทางด้านบวกเมื่อวานนี้ตลาดพักตัวลงไปแต่ True ยังเป็นบวกได้ก็เลยมองว่า เมื่อวานเขาปิดตลาดที่ 8.60 บาทก็เลยมองกรอบแนวการแกว่งเอากรอบใหญ่ๆนะอยู่ที่ 8.4 ถึงระดับประมาณ 8.8 แล้วก็ถ้าปิดต่ำกว่า 8.3 ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้ก็แนะนำมา เยอะ เยอะมาก หลายรอบ <laughs> ก็คือตัวของเอเชียน นะคะคือเป็นพวกคือวันนี้ธีมที่เราเลือกเนี่ยมันจะเป็นธีมค่าเงินบาทอ่อนอย่างเมื่อกี้ที่บาทที่ดอลลาร์แข็งบาทมันจะอ่อนนะคะทีนี้พอบาทอ่อนเนี่ยตัวที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นพวก เกษตรยางพารา พวกส่งออกนี่ก็จะเป็นพวกส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเวลาเราประกาศตัวเลขส่งออกตัวเลขส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงมาไปทางด้านบวก ก็จะมีตัวของที่สลับมาเรื่อยๆก็มี AAI มี Asia มี iTel แต่ iTel จะไปน้อยสุดถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะคะทีนี้วันนี้ก็เลยกลับมาที่เอเชียอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องขอเรียนอย่างนี้ว่า เอเชียในสัปดาห์นี้เราแนะนำตอนต้นสัปดาห์ไปรอบหนึ่งแล้วแล้วนี่ก็มาแนะนำอีกรอบหนึ่งคือสัปดาห์นี้แนะนำไปแล้ว2รอบ แล้วในสัปดาห์ก่อนหน้านั้นก็แนะนำมา โหแบบอาทิตย์หนึ่งอ่ะมี2รอบ2รอบทุกวันเลยอ่ะทุกอาทิตย์เลยอ่ะนะคะแล้วก็แนะนำเป็นหุ้น Stock Pick ของ IV Global เนี่ยต่อเนื่องมาเป็นสัปดาห์ที่3แล้วด้วยนะคะ ไม่นับไม่คือต่อเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่3แต่ก่อนหน้านี้ก็มีแนะนำสลับออกมาบ้างอ่ะดังนั้นมันก็เลยปรับตัวไปทางด้านบวกทีนี้ตัวของเอเชียเนี่ยที่แนะนำเป็นเพราะว่ากรอบของการแกว่งตัวของเขายังมีโทนที่ไปทางด้านบวกแต่ว่ากรอบของการแกว่งเนี่ยคือเมื่อวานปิด 10.80 บาท วันนี้จะมีกรอบของการแกว่งอยู่ประมาณ 10.2 ถึงระดับประมาณ 11.3 แล้วก็ ถ้าดีกว่านั้นก็อาจจะได้ประมาณ 11.5 นะคะแต่ว่าถ้าปิดต่ำกว่า 10 บาทก็ stop เก็งกำไรไปจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาจะย่อตัวเขาควรย่อตัวไม่ลึกนะคะ มี 10.2 กับ 10.5 เหตุผลที่แนะนำเนี่ยเป็นเพราะมันเบรกกรอบ 10.2 ขึ้นมาแล้วมันก็ได้ธีมเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนแล้วก็เรื่องของการส่งออกของอาหารสัตว์เลี้ยงด้วยก็เลยมองไปทางด้านบวกก็มี3ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นทางด้านของ Asian True แล้วก็ T-Lab ส่วนตัว T-Lab เนี่ยไม่ได้มาทุกรอบนะคะดังนั้นเนี่ยเอาจุด
ค่ะ
stop เก็งกำไรไปด้วยก็คือว่าถ้าหลุดต่ำกว่าบาท40ต้อง stop เก็งกำไรไปเพราะว่า คือหุ้นมันไม่ได้มาทุกรอบดังนั้นก็ต้องยอมรับว่าหุ้นที่มันเป็น commodity ตัวหนึ่งเนี่ยเวลามันเหวี่ยงก็เหวี่ยงตาม commodity นะคะ
ค่ะ ส่วนศรีตรังนี้ หมดรอบแล้วใช่ไหมฮะศรีตรังกับ SPGT
ในมุมมองพี่ก๊อฟยังมองว่าไม่หมดนะคะเพราะว่า คือจริงๆศรีตรังเนี่ยเรา recommend มา ก็ถ้ายังไม่ได้ย้อนกลับไปไกลกว่าเมื่อ2อาทิตย์ก่อนนะแต่พอดีว่าพอ พี่เขาจะมีข้อมูลจดเอาไว้สำหรับเวลาออกข้อมูลให้กับ Business Line อ่ะ พอมันมีข้อมูลใน Business Line ปรากฏตาไปมองเห็นเมื่อวันที่16พฤษภา
ค่ะค่ะ โอ้
แนะนำศรีตรังไปที่
ค่ะ
18.20 บาทนะคะตอนนี้มันอยู่
ค่ะ
23.4 โดยรวมยังมองว่ายังไม่จบรอบอะค่ะแต่เพียงแต่ว่าพอเข้าใกล้2
ค่ะ
step เนี้ย24บาทกับ25บาทเนี่ยเมื่อวานมีขยับไป24ดังนั้นก็เลยเริ่มติด แล้วก็อาจจะมีการ take profit ระยะสั้นแต่กรอบของระยะสั้นตัวของ STA เองอะ มันไม่ควรย่อต่ำกว่าเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บนึง เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็แนะนำ STA ไป ก็อย่าปิดต่ำกว่า20เวลาพักตัวก็อาจจะมีย่อมาหาประมาณ23นะคะแล้วก็
ค่ะ
23 กับ 22.8 น่ะ คือเวลาเหวี่ยงมันเหวี่ยงเยอะนะว่าเมื่อวานนี้ 12% น่ะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ย พอมันเหวี่ยงเยอะย่อตัวมันอาจจะเยอะหน่อยนะระยะหนึ่งอ่ะทีนี้ก็อย่าต่ำกว่า
แรง
22.5 แล้วกันถ้าต่ำกว่าก็ ต้องระมัดระวังว่ามันไอ้ที่ขยับขึ้นมาเนี่ย 24 อาจจะเป็นจุดที่เป็นแนวต้านที่มีนัยยะไปเลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ อ่ะส่วน RCL นี่เลิกแนะนำหรือยังเพราะว่ามีนักลงทุนบอกยังติดอยู่ที่บริเวณ34บาทจะรอไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่าค่ะ
ยังไม่เลิกเลยค่ะ RCL นี่ก็แนะนำยาวมาเลย RCL เผอิญไม่ได้แนะนำวันนี้นะแต่ว่าถ้าในตัวของที่พี่ก๊อฟเลือกเป็น
ค่ะ ค่ะ มีคนติดอยู่34บาทก็เลยรออยู่
ถ้าเลือกเป็น stock pick ของพี่อ่ะพี่ก็ วนมาหลายรอบเหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆเนี่ยลองย้อนกลับไปดูของตัวเองที่เลือกมานะคะทั้ง trading ในรายวันแล้วก็เป็น
ค่ะ
stock pick เนี่ย ตั้งแต่ไตรมาส 3 ปีที่แล้วอ่ะ เลือกวนมาวนไปก็มีในรายการของม่อนก็มีนะ รู้สึกก็มีแนะนำไปด้วยค่ะ มีแนะนำวันที่ 25 เมษายนก็มีตอนนี้อยู่ 19 บาท
ติด 34 บาทรอได้ไหมฮะติด34นักทุนบอกติด34บาท
ต้องรอเบรก 30 ก่อนนะคะณปัจจุบันยังติดกรอบ 30 แล้วก็เราเลือกเป็น
อ๋อค่ะ
Stock Pick ในเซ็ต100เนี่ยของ
อืม
RCL เลือกมา 3 สัปดาห์แล้วเหมือนกัน เอเชียนก็ 3 สัปดาห์
ค่ะ
RCL 3 สัปดาห์ TTA มา 2 สัปดาห์
อืม
PCS วนข้ามสัปดาห์มาอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องนะคะดังนั้นตอนนี้มันมีหุ้นอยู่ไม่กี่กลุ่มเองที่ได้ลักษณะของการ rebound อะค่ะก็คือจะเป็น
ค่ะ
เกษตรยางพารานะคะตัวของเดินเรือตัวของทางด้านพวกอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะที่จะเป็น3แล้วก็อาจจะมีปนๆในเรื่องของถุงมือยางกับบรรจุภัณฑ์
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ 3-4 กลุ่มเนี้ยมันมาจากประเด็นหลักๆก็เรื่องของจีนฟื้นตัวจะให้เห็นภาพอย่างนี้อีกอันนึงก็คือว่าจีนเนี่ยเซ็ตตัวของตลาดหุ้นจีนกับฮ่องกงเองอะ เป็นตลาดที่ปรับตัว เขาเรียกว่าติดลบมาเหมือนกับบ้านเราอะมาในช่วงของตอนต้นปี ก็คือฮ่องกงกับไทยเนี่ยจะติดลบสลับกันแย่งกันเป็นที่หนึ่งในการติดลบ ทั้งปี year to date ณ
ค่ะ
ปัจจุบันเราเป็นที่หนึ่งในการติดลบเราติดลบไป 4.66% แต่ว่าพอจีนเนี่ยเขาเกิดการมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อสต็อกบ้าน ที่ค้างไว้อยู่นะคะแล้วก็ทางด้านเมืองใหญ่ๆเนี่ยมีการปรับลดไอ้เรื่องของการปล่อยสินเชื่อค่ะหมายความว่าเงินดาวบ้างแล้วก็ให้ไอ้ตัวของสินเชื่อที่เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้จีนเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาเป็นบวก 5.3% ละในรอบ year to date นะคะส่วนฮ่องกงตีเป็นบวกจากติดลบมากกว่าเราตอนนี้เป็นบวก 8.4% ไทยยังเป็นลบหนักอยู่ 4.66 แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้กลุ่มในตลาดในกลุ่มทิปอะค่ะไทยแลนด์อินโดฟิลิปปินส์เนี่ยฟิลิปปินส์เริ่มจริงๆฟิลิปปินส์ปีนี้เป็นบวกนะ 2-3 วันเนี้ยในอาทิตย์เนี้ยก็ติดลบไป 3% จนติดลบมา 1.65% แล้วก็จาการ์ตาญี่ปุ่นอินโดเนี่ยก็ติดลบในสัปดาห์นี้จนกระทั่งทำให้ติดลบมา 2.24% ดังนั้นฟิลิปปินส์กับอินโดเริ่มติดลบเด้งตัวขึ้นมาหาไทยแล้ว นี่เขาก็ไม่รู้ทำไม <laughs> สองประเทศติดลบมาหาไทยไม่รู้นะคะ ดังนั้นตอนนี้ไทยยังเป็นที่1อยู่ติดลบ 4.66% นอกนั้นในเอเชียถ้าไม่รวมทิปในกลุ่มทิปอ่ะเป็นบวกหมดนะคะ ก็ต้องให้มุมมองอย่างนี้ว่า ดังนั้นไอ้ตัวของหุ้นที่เมื่อกี้ที่เล่ามาบรรจุภัณฑ์เดินเรือ ถุงมือยางเกษตรยางพาราแล้วก็พวกเดินเรือทั้งหลายพวกนี้มันก็เลย rebound กลับ ตัวที่ไม่ rebound กลับตามเศรษฐกิจจีนก็คือปิโตรเคมีนะคะ ก็ไปทางด้านอ่อน
IVL อืม
PTTGC เมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
PTTGC มัน ส่งสัญญาณตอนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตอนจนกระทั่งถึงณปัจจุบันอ่อนแรงมาก อ่อนแรงกว่าตลาดเยอะนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ก๊อฟ ก็ประมาณนี้นะคะหวังว่านักลงทุนที่ติดตามจะได้ไอเดียจากพี่ก๊อฟแล้วก็คำถามไปต่อเนื่องในช่วงต่อไปขอบคุณอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะจะได้รู้ว่า นักลงทุนผู้ชมฟังเราหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็มีผู้ชมอยู่ที่ 1.3 พันคนนะพี่บอลรบกวนกดไลค์หรือว่ากดติดตามทางด้านขวามือ ให้กับทาง รายการเพื่อเราจะได้ เดินทางไปด้วยกันนั่นเองนะแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่ทำให้รู้สึกยิ้มได้นะขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่นะคะที่มีหุ้นให้ดีๆหลายๆตัวหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจนะคะ ตลาดไม่ดีแต่ใจเราต้องดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่ากรอบโซนซื้อตรงนี้ก็จริงแต่ว่าไม่ได้ซื้อเต็มแม็กฮะก็ซื้อเป็นบางส่วนเท่านั้นเองเพราะว่าปัจจัยในประเทศไทยยังไม่มีปัจจัยบวกนะคะนักลงทุนค่ะแต่